โอเค
I am worn, I am weary. Travel on, now retreating.
น้องมีเดีย
I've longed for this place, longed for this
งานดีบ้างแย่บ้างค่ะ ปนกันไป
place for so long. Now I lay me down, I lay me down at you,
จ้ะ ของป๊าป๊าค่ะลูกอันนี้ค่ะ
Lord. And I breathe in the air fresh from the blessed Midwest. I am held by the forest where I go for rest, and washed by the waters of Lake Michigan. And wherever I go, I will return again to my
สาวน้อยของเราค่ะ น้องอมิเลีย ตอนนี้โดนทำโทษอยู่ค่ะทุกคน เรื่องอะไรเดี๋ยวแม่นุชมาเล่าให้ฟังเลยค่ะ เมื่อเช้าที่นั่งทานข้าวกันอยู่อะค่ะ แล้วทีนี้เขาทานอิ่มแล้วใช่ไหมคะ แม่นุชก็เลยเอาหนังสือนิตยสารนะคะ ของแม่นุชนะคะ มาให้เขานั่งดูอะค่ะ เพราะว่าน้องอมิเลียเขาจะชอบดูเป็นหนังสือนิตยสารของผู้ใหญ่ซะมากกว่าที่แม่นุชสังเกตดูอะค่ะกับเอาหนังสือเป็นแบบหนังสือการ์ตูนมาให้เขาดู เขาก็จะดูค่ะ แต่ดูแบบดูแป๊บเดียวอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหนังสือนิตยสารของแม่นุชเป็นมันก็จะมีแบบนาฬิกากระเป๋ารองเท้าหรือว่าดอกไม้หรือว่าแบบสิ่งต่างๆค่ะที่อยู่ในนิตยสารนะคะ เขาก็จะพูดแล้วก็จะเรียนรู้อยู่ในนั้นนะคะ ก็จะมีดอกไม้เขาก็จะพูดว่าดอกไม้รองเท้ากระเป๋า แต่ทีนี้ที่โดนทำโทษก็เพราะว่านั่งทานข้าวกันอยู่ค่ะ ไม่ใช่ทานข้าวทานครัวซองค่ะ เช้านี้ทานอะโวคาโดทานกันนะคะ แล้วทีนี้พอนั่งทานกันอยู่ก็ได้ยินเสียงแครกเรียบร้อยค่ะ ฉีกค่ะ ฉีกหนังสือค่ะ ฉีกเลยค่ะ แผ่นใหญ่เลยค่ะ แครกอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนหันไปมองเขา เขาก็แบบทำหน้านิ่งเลยนะ น้องมีเดียก็ทำหน้านิ่งเลยค่ะ แล้วก็เขาก็ทราบแล้วค่ะว่าเขาทำผิด ต้องโดนทำโทษแน่เลย เพราะว่าเวลาเขาทำผิดอะไรเงี้ย จะทำโทษเขาตลอดเลยค่ะ ตอนนี้นั่งเก้าอี้อยู่ค่ะ แล้วก็ไม่มีใครพูด ไม่มีใครคุยกับเขา เดินไปเดินมาก็ไม่มองเขาเลยอะค่ะ เขาก็จะเรียกป้าป้ามาม่าลีโอ แต่ไม่มีใครสนใจค่ะ เพราะว่าคุณลีบอกว่าถ้าเกิดว่าทำโทษเขาแบบนี้เขาต้องทราบว่านี่คือการทำโทษนะ ก็จะไม่มีใครคุยด้วยถ้าเขาไม่น่ารัก เพราะว่า จะบอกเขาตลอดเลยค่ะว่าเวลาดูหนังสืออะไรเงี้ยฉีกไม่ได้นะคะต้องรักษานะป๊าป๊าก็จะบอกเขาตลอดเลยค่ะว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสเขาว่าหนังสือนี่เหมือนแบบเหมือนทองเลยนะต้องแบบขึ้นหิ้งเอาไว้เลยรักษาเอาไว้เลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วทีนี้พอฉีกไปเนี่ยค่ะนั่งทำโทษ10 นาทีเดี๋ยวแม่นุชพาลงไปดูค่ะตอนนี้ได้สักประมาณ น่าจะ 4-5 นาทีได้ค่ะแม่นุชก็เลยขึ้นมานี่ <laughs> คิดเขียนคิ้วค่ะมีเวลาเขียนคิ้วนี่เขียนคิ้วเลยแล้วก็ทาปากแดงเลยค่ะวันนี้ แดงเลยให้ดู เนี่ยค่ะ <laughs> แดงเลยแล้วก็มาแกะอันนี้ค่ะเจนี่ฟิก พวกครีมทาผิวอะค่ะแล้วก็มี แผ่นกล่องนี้ค่ะตั้งแต่คริสต์มาสนะคะแม่นุชยังไม่ได้แกะเลยค่ะเป็นของขวัญที่คุณลีซื้อให้แต่ทราบแล้วล่ะค่ะว่าอะไรอยู่ข้างในเพราะว่าคุณลีบอกว่ากล่องนี้น่าจะเป็นของลังโคมค่ะเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยเพราะว่าแม่นุชเมื่อเช้านี้เนี่ยค่ะแม่นุชเอาขึ้นมาแกะ2กล่องค่ะ ก็เลยคุณลีเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะเขามีซื้อมาให้ด้วยนะลังโคมก็เลยไปดูนี่ค่ะจริงๆเลยหลงไว้กล่องหนึ่งค่ะก็เลยเดี๋ยวเอามาแกะกัน มีถามมาด้วยว่าแม่นุชใช้อะไรคะแม่นุชใช้เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะส่วนมากเลยค่ะไม่ใช่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนมากสิหมดเลยค่ะถ้าเป็นบำรุงผิวหรือว่าทำความสะอาดผิวหน้าอะไรนะคะแม่นุชก็จะใช้เป็นของลังโคมหมดเลยค่ะ เจนี่ฟิกรอบดวงตาอันนี้จะเป็นขวดแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แม่นุชใช้อะไรทารอบดวงตาคะก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของ เจนี่ฟีค่ะจะเป็นแบบเซรั่มด้วยแล้วก็ครีมด้วยนะคะที่แม่นุชใช้ อันนี้ กล่องนี้แม่นุชซื้อมาจะเป็นแบบเซตนะคะจะมีมาร์คแล้วก็มีเจนี่ฟีแล้วก็มีเป็นเจนี่ฟีรอบดวงตาค่ะนี่ค่ะ ก็อันนี้อีกกล่องนึง ซื้อมาเดี๋ยวต้องดูที่ไอ้นี่ด้วยค่ะอายุด้วยนี่อีก2กล่อง นี่ค่ะ เซรั่มก็มีถามเข้ามาว่าแม่นุชใช้เซรั่มของอะไร เจนี่ฟีค่ะของลังโคมนะคะ เดี๋ยวอันนี้มาแกะกันค่ะ มาดูกันว่ามีอะไร เกือบลืมเลยค่ะเพราะว่า น้องอเมเลียงองแงด้วยค่ะช่วงนั้นก็เลยยังไม่ได้แกะ มีอะไรเนี่ย นี่เดี๋ยวแม่นุชให้ดู นี่ค่ะในกล่องนี้ ใส่มาแบบนี้เลยค่ะ โฟมล้างหน้าค่ะ โฟมล้างหน้าอันนี้เป็นกันแดด กันแดดของลังโคมใช้ดีมากๆเลยนะคะเนื้อบางเบามากเลยเนี่ยค่ะ มีเป็นรุ่นนี้นะคะที่แม่นุชใช้กันแดดแล้วก็มี เป็นอันนี้อะไรนะคะ night cream Renergy night cream ค่ะแล้วก็ อันนี้จะเป็น cleansing หมดเลยค่ะสำหรับทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ3ชิ้นนี้ค่ะนี่ หมดแล้ว มีแค่นี้ค่ะอ่ะได้มาเปิดใช้กันแล้วค่ะเดี๋ยวจะได้เอาไปใช้กันเพราะว่า น้ำนม ทำความสะอาดผิวหน้ากับโทนิกดูเซอร์ก็จะใกล้หมดแล้วค่ะ โอเคแม่นุชว่าน่าจะใกล้10 นาทีแล้วค่ะเดี๋ยวพาลงไปดูน้องอเมเลียกันเลยค่ะตอนแรกว่าจะพาเขามานั่งด้วยค่ะมานั่งคุยนั่งอะไรด้วยแต่ครูลีบอกว่าไม่ได้ทำโทษก็คือทำโทษไปค่ะเดี๋ยวไปดูน้องกันค่ะ
The blessed Midwest. I am torn, I am bleeding. Seen many souls, many.
นั่งก่อนเลยค่ะ ใครดื้อคะ น้องดื้อใช่ไหม ดื้อเราก็ต้องเป็นยังไงคะ ไหน10 นาทียังคะ10 นาทีผ่านไปแล้วโอเค ไม่ดื้อแล้วนะคะ ยิ้มก่อนนะแม่ให้ลงจากรถลูกแม่ให้ลงจากที่นั่ง อันแน่ ปะค่ะมา ดีกัน ดีกันก่อน ดีกัน เร็วดี ดีไหม อ่ะดีนิ้วก้อยอยู่ไหนมาดีกันก่อน ดีกันค่ะมาเร็ว เอ
Oh
อายะข้างนี้โอเคค่ะดีกันนะคะโอเคค่ะไม่ดื้อแล้วนะ
yeah. ไป
ไป
ไป มี
โอเคไป let's go
Go
let's go
go go.
go go อ่ะจุ๊บก่อนค่ะจุ๊บก่อนจุ๊บ
ตา
ทำอะไรคะ
Mama tu tahu.
ถุงเท้าเหรอคะใส่
No no
ถุงเท้า
no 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 no.
อ่ะใส่ถุงเท้าก่อนค่ะ ใส่ถุงเท้า
Go.
อังก็อ่ะ ใส่ถุงเท้า โอ้โห
เอาตาเต้าเลย
ใส่รองเท้าเหรอคะ
No no.
I am worn, I am weary. Travel.
ป๊าป๊าจะพาไปไหนคะ ป๊าป๊าจะพาไปไหนเอ่ย And door baby.
Déjà?
Oui.
Wow. Ça fait pas une minute qu'on est parti.
No. Mon Dieu.
Remember the faces, remember the faces, oh, oh. Till we meet again, till we meet again, oh, oh. And I breathe in the air fresh from the blessed Midwest. I am held by the forest where I go for
ถึงบ้านยังคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เหรอคะ โอ้ โอเค ขอบคุณค่ะ ให้มาเหรอคะ มา ให้หมาไหม อ่ะ อ่ะ ใส่เหมือนเดิม
อืม
ไป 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 ไปค่ะ มา กระดุกกระดิกกับพี่ลีโออยู่ตรงเนี้ย
ไปกับแม่ไหม ไปกับมาม่าไหมคะ
ไหน ตาอยู่ไหนคะ ตา หน้าผาก หน้าผากอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยหูอยู่ไหนคะ
อืม
หู หูโอ้โห
อืม
ศีรษะอยู่ไหนคะ ศีรษะ โอ้โห
โอ้
แก้ม แก้มอยู่ไหนเอ่ยโอ้โห
อื ม
จมูก โอ้โห
อืม
ปาก โอ้โห
อุ้ย
คาง คาง โอ้โห
เออ
คอ โอ้โห
โอ้
เก่งจังเลยค่ะคอ
เก่งจังเลย
โอ้ย
มามามา
ทำมามา มา มา
ว้า
ไป
อืม
ไป ไป น้อง อาบน้ำ อาบน้ำ ไป
ไป
ไป ระวังค่ะ ไป
By the waters of Lake Michigan, and wherever I go, I will return again to my home, the blessed Midwest, the blessed Midwest.